สวัสดีค่ะ ชื่อเอี้ยนนะคะ ตอนนี้ก็อายุ 25 ปีนะคะ ก็ทำงานเป็นพนักงานบริษัททั่วไปอะค่ะ ก็ก่อนที่จะมาที่เนี่ยค่ะ เคยมีปัญหาทางผิวหนังก็คือที่หน้าเนี่ยแพ้ง่ายมากเลย คือแบบทาอะไรก็ไม่ได้ขนาดโลชั่นเด็กเนี่ยทาไปก็แพ้ เจออะไรก็แพ้ครีมกันแดดก็ไม่เคยใช้ โฟมล้างหน้าอะไรก็ไม่เคยใช้ สบู่เด็กคือไม่เคยใช้เลย ล้างหน้าเนี่ยใช้ได้แต่น้ำเปล่าอย่างเดียว เพราะว่าถ้าเกิดใช้อย่างอื่นเนี่ยสิวก็จะขึ้นผดก็จะขึ้น แล้วถ้าเกิดแบบวันไหนแบบไม่ได้ล้างหน้าก่อนนอนหรือแบบนอนไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ หน้าก็จะขึ้นเป็นแบบเป็นเม็ดๆเป็นผดๆโดยที่แบบไม่รู้ว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไร แล้วก็พอเป็นอย่างเงี้ยก็เลยไปหาหมอตามคลินิกที่แบบตามสยามตามอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าทำงานอยู่แถวนั้น พอไปหาหมอแถวนั้นเนี่ยก็จะได้ยามาแป๊บหนึ่งเนี่ยก็จะดีขึ้นหมอก็จะแบบกดสิวให้จะทายาอะไรเงี้ยค่ะให้ยามาทาโฟมล้างหน้าเนี่ยคือหน้ามันดีแบบดีขึ้นพอแบบสักพักหนึ่งพอหน้ามันดีขึ้นเนี่ยก็เลิกไปหาพอเลิกไปหาหน้าก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมสิวก็กลับมาขึ้นเหมือนเดิมก็รู้สึกว่าเออหาไปอย่างเงี้ยหามันก็แบบเมื่อไหร่มันจะหายแบบหายขาดสักทีก็แบบ ไม่หายขาดสักทีอะค่ะก็เลยตัดสินใจว่าเออลองมารักษาที่นี่เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยเพื่อนอะแนะนำว่าแบบเออเคยมารักษาที่นี่แล้วมันดีแบบเนี่ยหน้ามันเนียนขึ้นก็เลยแบบเออมาก็ได้อะไรเงี้ยพอมาเสร็จก็มาคุยกับหมอหมอก็แบบบอกว่าแบบเนี่ยดูหน้าให้ว่าหน้าเป็นยังไงบ้างแบบเป็นแพ้อะไรมาพอหมอดูให้แล้วหมอก็แนะนำเลเซอร์ตัวเนี้ยค่ะให้ทำก็คือพอทำไปเนี่ยตอนแรกเนี่ยหน้าจะแดงมากแล้วแบบสิวเนี่ยจะขึ้นเยอะมากก็แบบกังวลว่าแบบเฮ้ยทำมาแล้วมันเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอทำไปเสร็จครั้งแรกเนี่ยหน้ามันก็เริ่มดีขึ้นตอนเนี้ยค่ะคือทำไป2ครั้งแล้วครั้งที่2เนี่ยหน้าแบบเนียนขึ้นพอกลับไปดูแบบครั้งแรกที่ทำมาเนี่ยโอ้โฮเป็นคนละคนแบบสวยแบบสวยขึ้นเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วยได้จริงอะไรเงี้ยแล้วคือตอนเนี้ยเหลืออีก2ครั้งก็เลยคิดว่าแบบเออหลังจากเนี้ยคือมันจะต้องดีกว่านี้แน่นอนเพราะอันนี้คือแค่ทำไปแค่ครึ่งทางเองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอมาทำที่เนี่ยรู้สึกแบบเออประทับใจแบบตั้งแต่แบบพนักงานหรือคุณหมออะไรเงี้ยค่ะเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยโทรมาปรึกษาแบบโทรถึงเนี่ยโทรมาเนี่ยได้คุยกับคุณหมอเลยอะไรเงี้ยแบบหมอเนี่ยจะแบบติดต่อกลับตลอดแบบจะมีพนักงานติดต่อกลับตลอดเวลามาซื้อยาค่ะว่าแบบใช้ยาแบบไม่เข้าใจตัวไหนหรือเปล่าหรือแบบมีปัญหาการใช้อะไรหรือเปล่าหน้าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็คือจะแบบให้คำแนะนำให้คำปรึกษาตลอดเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออมันดีมันไม่เหมือนคลินิกอื่นที่แบบเวลามีอะไรต้องแบบเข้าไปหาหมอพอเข้าไปหาหมอเสร็จเสียตังค่าปรึกษาหมออีกอะไรเงี้ยค่ะคืออันเนี้ยคือมาถึงแบบรวมทุกอย่างไว้ในแบบในค่าใช้จ่ายเดียวกัน